เปิดมา game สองเกม
It does, and they may hit on the break because obviously it requires numbers forward to, to stretch them out.
แรกมัน ดูเหมือนจะดีครับ แต่เส้นทางการค้าแข่งใน ยุโรปก็ ไม่ง่ายอย่างที่หลายคนบอกเอาไว้ จริงๆเกมนี้เราเจอกับทางอันเดอร์เรสครับ
Up he gets!
แล้วก็โดนโขกไปก่อนหนึ่งประตูในช่วงนี้
Goal! Anderlecht! Anderlecht take the lead!
ถือว่า ศุภณัฏฐ์นะครับฟอร์มอาจจะดีในช่วงแรกๆนะครับ
No space, no problem.
แล้วก็ ตอนนี้ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่
You just cannot stop him.
ย่ำแย่ครับอาจจะยัง วัดผลไม่ได้เพราะว่ามันยัง
I think that defence somehow has worked a scoring position where it didn't seem on.
เตะไม่ถึง ครึ่ง ฤดูกาลเลยเพราะฉะนั้น แล้วก็ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อครับ
It's really crafty business, that.
ในซีรีส์ศุภณัฏฐ์กับ OHL ลุยลีกเบลเยียมนะครับ
Anderlecht are ahead and off the ball.
จะเป็นอย่างไรในอี พี ที่ สาม วันนี้ก็ เอฟ ซี แฟนบอลทุกท่านคนที่ชอบในเกม PES คนที่ชื่นชอบในเรื่องของเกมกีฬาแล้วครับ ก็จัดมาเป็น story ให้ดูกันอีกเช่นเคยครับจังหวะนี้นี่ครับวันนี้ศุภณัฏฐ์ไม่ได้ลงนะครับ
Drives it forward. No mistake!
เป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทางทีมนะ ครับที่สามารถยิงตีเสมอให้กับ
And with the match slipping away, chock full of moments and talking points.
ทีมได้เปอร์เบตนะครับ นี่ครับ
Could have gone either way.
ก็เกมหลังจากนั้นครับเราก็เห็นความพยายามของศุภณัฏฐ์แหละว่าเขานั้นซ้อมนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวเองอยู่เสมอทำให้เขานะครับมีร่างกายที่ ฟิตนะครับสังเกตได้จากเมื่อกี้ว่าศุภณัฏฐ์นี่ฟิตจริงๆฟิต
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fight.
ทุกแมตช์นะครับแล้วก็พยายามเต็มที่ แต่ว่าดูทรง แล้วตอนนี้กาก้ามองว่าศุภณัฏฐ์เล่นหน้ายืนคนเดียวมันลำบาก อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับให้มี คนเข้าไปฉบช่วยหน่อยหรือว่าเล่นเป็นหน้าต่ำหรือว่า
Plays it through.
เล่นเป็นปีกอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าด้วย
Beautifully done.
stat ที่ตั้งมาตั้งแต่ต้นศุภณัฏฐ์คือหน้าเป้านะครับขยับโยกซ้ายโยกขวาตรงนี้เราคงต้องไปฝึกศุภณัฏฐ์ใหม่
It's a brilliant interception. Get that clear.
อาจจะไปฝึกให้มีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะ
And there goes the final whistle.
ครับไปเพิ่ม stat ความเร็วให้โฟกัสไปที่ใน
And stalemate.
เรื่องของเกมการฝึก
One, if not for fans, then perhaps threatened I
แมตช์นี้นะครับศุภ ณัฏฐ์ลงไปก็ยิงไม่ได้เลยนะครับยิงไม่ได้เลยศูนย์ต่อศูนย์
by a rather forbidding weather forecast.
ก็ถือว่าต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับ
The expectation is
กับ OHL เวนนี่ครับศุภณัฏฐ์ได้บอลมาจ่ายให้เพื่อนครับแล้วก็ลูกนี้พยายามกดแล้วครับ
The shot! That change now.
ดูครับ เกตาเข้าไปบวกเอาแล้วครับ
It's a loose ball.
ศุภณัฏฐ์เหมือนตามองครับเพื่อนยังไม่มาจะเล่นไปทางไหนดีเปิดโยนข้ามไป ก็ไม่ผ่านครับ
Ghent really are enduring a, a frustrating spell when it comes to
โอ้ลูกนี้ โดนโต้กลับครับ เอาครับ
trying to move the ball around the midfield.
โอ้โห
They, they lack the sharpness and urgency. Has a pop!
โอ้โหโดนครับเนี่ยครับ แบบนี้ครับ
He has done it! The second half off to a spectacular start!
คือเราก็ พยายามแล้วนะครับ แต่ พอโดนเบิก สกอร์แบบนี้
There, thought they were in good position.
มันก็ลำบากครับแน่นอนว่า
They had him where they wanted, then somehow he's worked a scoring position where it didn't seem on.
เก่งคนเดียวมันไม่พอ ครับ มันต้องเล่น กันเป็นทีมครับสำหรับเรื่องราวของเกม football
It's really crafty business, that.
ลูกนี้อยู่ที่ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาโยกออกมามีแทงทะลุช่องเข้าไปครับ
Ghent break the deadlock.
โอ้โหไม่ได้เปิดอีก ครับลูกนี้
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out, and
มาที่จาเลมก้า จาเลมก้ามองเข้า มาด้านใน
it's paid off here.
โยกครับโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกศุภณัฏฐ์ได้บอลคลึงพยายามจะคลึงครับนี่ครับยังแข็งยังคลึงได้อยู่ครับ แต่ว่าพยายามหาช่องจ่ายให้เพื่อนลูกนี้จ่ายสวย
Out to the left it goes.
เอาแล้วครับได้ไม้ลูกนี้ โยกเข้ามา
Really good feet.
จ่ายเข้าไปที่ศุภณัฏฐ์แล้วก็ศุภณัฏฐ์ปาดไปแล้วก็ นี่ครับ
They've scored!
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับศุภณัฏฐ์ยิงตีเสมอให้กับ
They have done it!
OHL ครับ
And their equaliser!
ว่าด้วยเรื่องของ เค เอ เอ เกนนะครับคือเขาก็ในรูปเกมเขาพยายามที่จะตั้งรับเรานะครับได้นำหนึ่งลูกเราพยายามจะตั้งรับแต่ว่าเราก็ต้อง
Ah, composed, comfy, a super goal.
ยอมรับนะครับว่าเรา พยายามที่จะบุกเต็มสูบ
Oh, that's just clever.
ด้วยนะครับ
Made the keeper think he was going one way and drove
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าตีเสมอได้ นะครับ
the other. Very nice.
OHL เสมอกับ เค เอ เกนครับหนึ่งต่อหนึ่ง ดูครับลูกนี้สวยมากนะครับแล้วก็พยายามคลึงกันเต็มที่เล่นกันนิ่งๆครับ ค่อยๆปาดเลี้ยงตัดมาแล้วก็มีช่องก็ค่อยยิง
Forward it goes.
เอาครับจังหวะท้ายเกมครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดจังหวะนี้โมงมาติดแล้วก็ น่าจะเคลียร์
Oh no, it's an own goal!
ก็ทำเข้าประตูตัวเองครับถือว่าสวยครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับ
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a,
ว่า เอ ไอ ไม่ได้ ฉลาดขนาดนั้นนะครับเพราะ ว่ามันก็ด้วยเรื่องของค่าพลังนะเพราะฉะนั้นเราถ้าปรับมาเล่นเองง่อยเปรี้ย
to a loss of focus.
จริงๆนะครับ
What are your thoughts on today?
เกมนี้แพ้ไปแบบโคตรน่าเสียดายเลยครับตารางคะแนนเราอยู่ที่อันดับหกนะครับ ก็ถือว่าคะแนนลดหลั่นลงมามีแปดคะแนนตามหลังจ่าฝูงอยู่ไม่มากนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเล่นกันไปแค่ไม่กี่แมตช์เอง แต่ก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าเส้นทาง
For the beautiful game.
ไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบครับ
Temperatures are kind as well,
มาดูเกมนี้ครับ ของสุพนัทเหมือน
no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ตา โอเอช แอล ครับเจอกับทางสโมสร football สตองดาลีแอสครับ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ซึ่ง แน่นอนศูนย์หน้าที่ น่ากลัวก็คือ เบอร์เก้าของ เขาเนี่ยนะครับรูปร่าง สูงใหญ่
It surely must be. Fight.
มาดูครับได้มายังไง
Alzate. Simarot. Gets on the end. Shoots!
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
Goal! Standard Liège!
โอ้โห คืออาศัยความใหญ่นะแกก็พิงไปนะครับ คือมาอีกแล้วครับนี่ครับ โอ เอช แอล พยายามที่จะโต้กลับครับบอลที่สุพนัท จ่ายออกมา ปาดมาทางด้านขวา ลูกนี้
A buccaneering run from the defender.
ได้เปิด เข้าไป ตัดวงในแต่ว่าเปิดติดครับ
Trust it. Referee looks at his watch and blows his whistle.
แล้วก็จบเกมครับ หนึ่งต่อศูนย์โอ เอช แอลแพ้ ก็เดี๋ยวเรามาชมเกมหลักๆกันเลยนะครับวันนี้ครับเนื่องด้วยจากที่เรา
Is truly disappointing. It is a results business, and this result is worth nothing.
ต้องบอกว่าแพ้มา พอสมควรเลย ก็ได้เริ่มที่จะสั่งสมประสบการณ์แล้วครับแล้วก็เน้น ขึ้น
Well, all observers are agreed on this.
เพื่อที่จะให้ โอ เอช แอล นั้นทำผลงานได้ดีนะครับเกมนี้สุพนัท
It is the point where the competition gets really serious.
เล่นเป็นตัวสำรองครับ
Top teams now fielding their best available lineups in front of big, big crowds.
เล่นกับอันเดอร์เลสครับ เป็นเกม บอล ถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นแล้วก็มันเล่นกันสองแมตช์นะครับ
A lot of noise, great expectation.
เล่นแบบเย่าเยือน ก็มีการพักสุพนัทเอาไว้
The sense that the possibility of silverware is at hand.
สำหรับที่จะเล่นในแมตช์หน้าครับแมตช์นี้หลั กๆก็ต้องยันเสมอเอาไว้ให้ได้
This is a big chance.
ดูครับไปครับโยนเข้าไป เกือบจะได้เหมือนกันครับลูกนี้ จังหวะนี้ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Chance to shoot! Goal! Anderlecht!
อันเดรสขึ้นนำก่อนนะครับ
Oh, high quality goal. Lovely first touch, sumptuous second.
ดูครับ ปาดด้วยซ้ายครับบอลย้ายเข้าไปสวยๆเลยสำหรับลูกนี้
Good challenge, he just stood firm. He's tries a shot!
ยิงดิเนี่ยเอาคืนครับ
It's a goal!
Well, listen, the writing was on the wall.
ตีเสมอ ได้ครับ
Nobody else was going to happen. And And that will be the final right.
เกม นี้ก็จบเสมอ หนึ่งหนึ่งครับ
This our live coverage of the second leg of the quarterfinals.
เอาละครับได้เวลาแล้วครับเกมนี้เกม
Reminder,
ชี้ชะตา
first leg of this tie finished all square, gridlocked.
ครับเพราะว่าเกมที่แล้วเราเสมอกัน มา หนึ่งหนึ่ง เกมนี้ไม่มีเสมอต้องชนะเท่านั้น
A decent game,
นะครับถ้าไม่
but it did not have a telling outcome.
ชนะนี่คือตกรอบทันที
The hosts perhaps slightly the happier of the two sides as
สุภรัตน์เหมือนตาลงมาเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับเบอร์สี่สิบห้าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้มาดูกันครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเกมนี้ โอ เอช แอ ลต้องผ่านให้ได้สถานเดียว
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it, and indeed to one of the grandest fixtures.
เดเยอร์มาแล้วครับเลี้ยงกระชากพยายามจะผ่านแต่ไม่ผ่าน ครับ
Well, naturally enough, the home side would think that they are nearer to having the job done.
เอาละ ครับได้บอลมาแล้วครับ สุพนัทอยู่ข้างหน้าขอ อยู่แล้วก็มาได้ครับที่สุพนัทเหมือนตาสุพนัทมองแล้วครับมองไม่มีเพื่อน
All eyes now place in the semi-final. Well, here's a surprise, Peter.
หักเข้าในแต่โดนครับโดน
I'm on the fence for this one.
แซะครับ ยังผ่านทะลุไม่ได้
His home advantage is about the only difference there is between the two sides, and it's not hard to imagine things going the same way as it did previously.
ครับ มาครับ ยังไงดี
Having said that, how many times have I got it wrong?
โอ้โหซิลมานี่ ออกมาที่โมริโร
And already started here. Questions were asked.
โลโมได้บอลครับเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็เล่นตรงกลางกับฮับเบิร์ต
Given the answers. Slimani really just
เกต้า ฮับเบิร์ต
wasn't quick enough then.
มองไปทาง ด้านขวาครับ
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
อย่างไงดีโอ้โหไปพยายามจะพลิ้วครับแต่ว่าโอ้โหนี่จ่ายสวยเลย เปิดมาที่สุพนัทได้บอลแล้วก็ลูกนี้นิ่งๆยิงด้วยขวาครับ
Can he shapes to shoot? Oh, it's gone in!
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุพนัทเหมือนตายิงขึ้น นำให้กับโอ
They have edged ahead overall.
เอช แอลครับ ยิงแล้วครับ ก็ถือว่ารวมๆไม่ยิงหลายประตูพอ
His position was perfect, the invitation was there for him,
สมควรแล้วนะครับสำหรับสุพนัทครับมี ลุ้นดาวซันโบหรือไม่เดี๋ยวต้อง รอลุ้นให้สักครึ่งฤดูกาลก่อน
and his response absolutely clinical.
ความหวังจริงๆเลย
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
คืออยากไปเล่นลีก ที่สูงกว่านี้ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จของเราแต่ว่าเป้าหมายสำคัญนะครับเรา
You can see this has been
คิดว่าเราตั้ง
obviously worked on on the training ground.
เป้าไว้เลยกฎของเรา
He knew exactly where he wanted the ball, and
สุพนัทลงเยอะที่สุด แล้วก็สุพนัทยิงให้ได้นะครับทุกแมตช์นี่คือกฎของเราครับ
it all came good.
ตั้งกฎการเอาชีวิตรอดของตัวเองไว้แบบนี้ครับก็เลยได้สั่งให้กา
Big occasion, big goal, crucial one here.
ก้านะครับเป็นโค้ชพิเศษ
It's like their, their main threat is being shifted out of
ยัดเงินกาก้า ให้เอาสุพนัทลงเยอะๆ ซาลิมานี่ยิง
Goes for goal!
ไม่ผ่านครับ
Oh, that's a fine save!
ตอนนี้สกอร์โดยรวมเป็น โอ เอช แอล ขึ้นนำ สองต่อศูนย์
What can I say?
ครับเอ้ยสอง
Truly wonderful goalkeeping.
หนึ่ง สองต่อหนึ่งเออจังสิถึกอ่าแล้วครับสุพนัทไม่ ถึง
As they might, they just couldn't get into an attacking area.
เป็นเกมที่ตึงเครียดแล้วครับหลังจากที่เราแพ้มาหลายแมตช์นะผมก็ตึงๆเหมือน กัน
Because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
อามูซูครับ ยังไงดี
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
โรโยซาลิมานี่ยิงโอ้โหไม่ผ่านครับ super save ครับวันนี้โลโม
He's done ever coming up to half-time, leading and making the
สุพนัทได้บอลอีกแล้วพยายามจะเลี้ยงออกไปพื้นที่ว่างๆ
good.
ครับให้เพื่อนเติมก่อนแล้วก็ยึกแล้วก็
Beautifully done. He's got options in the box if he gets his head up.
ยัก ลูกนี้มาแล้วถึงเกต้าเกต้ายึกหลอกมาหนึ่งทีจ่ายผ่านมา โอ้โหลูกนี้
That's a shoot! It's bounced back off the post.
โอ้โหได้ครับ
He scores!
เกต้าซ้ำดาบสองเข้าไปนะครับ คือตอนแรกเนี่ยบอล
Two up now, and they are cruising.
มันมันมันชนเสาก่อนนะ
At his razor-sharp best there.
ถือว่า สุดยอดครับ
Well, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was,
นี่ครับยิงไปครับ มันส้นก่อนนะ
absolutely top-notch. Things starting to look very comfortable.
ยังไงดีครับคึงเอาไว้หมุนหมุนหมุนอยู่ครับตอนนี้บอลนำสองศูนย์ก็ทำพลิ้วไปเลยครับ ค่อยๆเลาะกันไป นี่ครับหมู
He's making good use of his strength there.
แข็งได้ครับ
Just refuses to be out-muscled.
จะเปิด ไหม เปิดบอลเปิด
Plenty waiting in the middle.
ปาดเข้าไปด้านในที่เกต้าเกต้าพลิงแล้วก็คึงแล้วก็โอ้โหดูครับ
And that has been clubbed away.
ก็เล่นกับเวลาด้วยนะครับ แต่ตามตรงตอนนี้ก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวกันยกใหญ่เหมือนกัน
Checks on the touchline. Change about to occur. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
ก็ต้องแก้เกมนะครับ โดนนำ
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real shift.
อยู่ถึงสองลูกเลยสำหรับอันเด เรส เปลี่ยนกอง หน้าครับเอาซาเลมานี่ออก
Well, it seems obvious that the plan is to, to try and get the passing game going again, but not with that lack of quality.
โอ้ย สุพนัทได้บอล ยังไม่ได้ ลูกนี้ปาดไปที่เวอร์ตังเกน
Picked him out.
ไม่ได้ครับจาเรมกาดักเอาไว้ ได้ครับสุพนัท เก็บได้แล้วก็มีเพื่อนเติมลูกนี้โอ้โห
And the counter is on. Canna with the slide tackle there.
โอ้โห โดนแซะ
Try.
สกอร์รวม สามหนึ่ง ครับสบายใจครับน่าจะเข้ารอบได้สบายๆเลยครับสำหรับ
Foul.
อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น อี พี เบาๆนะครับแต่ว่าเป็น อี พี ที่ต้องบอกว่าคนละรสชาติเลยเป็นในเรื่องของความตึงเครียดซะมากกว่าเพราะผมเครียดพอสมควรเลยนะครับสำหรับการที่เราเล่นมาแรกๆแล้วโอ้โห คือมันสู้ยากนะครับ เอาจริงๆ OHL เนี่ยก็จะเป็นทีมประมาณกลางตารางไปหาท้ายตารางเลยนะครับถ้าเอาจริงๆในลีกนะครับ
Keeps everyone guessing. Good challenge, he just stood firm.
ณปัจจุบันนี้ OHL น่าจะอยู่ประมาณ
He is not one readily to admit defeat.
อันนี้คือณปัจจุบันนะครับ โอเอช แอล น่าจะอยู่ประมาณสัก
Don't be surprised if he tries that again.
อันดับสิบ สามของตารางได้นะครับใน สิบหก ทีม
Now it's Dolberg.
ก็ถือว่า
Great strength, too strong for his opponent.
อยู่อันดับแบบโคตรบ๊วยเลยก็ได้ครับมี สิบหก ทีมนะแต่ว่า OHL อยู่อันดับ สิบสาม นะแต่ว่าในเกมของ เราก็
It's a, there's a hit!
สู้กับ อันเดอร์เลสที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่ครับ
And more and more!
ชิวๆไปครับลูกนี้ของสุพนัท
And surely that settles it!
อี พีต่อไปหรือว่าแมตช์ชิงชนะเลิศอะไรใหญ่ๆนะครับผมว่ามันแน่นะครับ แมตช์นี้ถือว่าเรียกน้ำจิ้มไป ก่อนแล้วก็ฝากเป็น
And how about the timing of the pass and run?
กำลังใจให้ กับสุพนัทเหมือนตา ของเราด้วยครับ
They've worked it before and no doubt they'll work it again.
ดูจังหวะการทำประตูครับ OHL สามศูนย์แล้วครับ มาครับนี่ครับ บอลมาตรงนี้แล้วก็ปาดมาเลยครับสุพนัทเวียงเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็ใจเย็นๆครับ แตะเข้าขวาแล้วก็ยิงเลยครับ เป็นสเต็ปที่ต้องบอกว่าฝึกมาโดยธรรมชาติครับ แล้วก็แทงทะลุช่องมาสวยด้วยสุพนัทวิ่งเลี้ยงลายมาบอลจับไม่กี่จังหวะครับครับจับเข้าขวาแล้วก็ยิงครับ บอลมันไปเร็วพอสมควรครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหลำบากแล้วครับสุพนัทเหมือนตาครับยิงนาทีที่เก้าสิบบวกสอง
Three with...
อันนี้ก็ เป็นรายการบอลถ้วย
And that is that.
นะครับสุพนัทยิงแบบ
So now do you believe?
ถือว่าใช้ได้เลยครับ
You have to. Just Two more steps to glory.
เดี๋ยว game หน้านะครับผมว่าจะเอา
Your reflections then, Jim.
คนมาช่วยศุภณัฏฐ์ละ
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and
เล่น หน้าเดี่ยวๆ อย่างนี้ลำบากครับอาจจะให้ ไปรอเป็นตัวทำสกอร์เลยปั้นเต็มที่
if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance.
ต้องบอกว่า ปั้นจริงๆนะกา ก้าได้รับ
I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
ค่าตัวมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับได้รับ เงินพิเศษอัดฉีดด้วยว่าต้องไงก็ต้องปั้นศุภณัฏฐ์ให้ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูอัปเดตอะไรกันนิดหน่อยครับก่อนที่จะจบ อี พี นี้ ก็รอบแปดทีมสุดท้ายครับ เราเข้ารอบครับด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นี่ครับ คู่ต่อสู้รายต่อไปก็อย่างนั้นแหละครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกันแล้วก็เกมลีกอีกสองเกมที่ยังคงค้างอยู่ศุภณัฏฐ์ คะแนนโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ นะครับส่วนสกอร์ก็ทำได้ไม่น้อยเลยครับถือว่ายิงได้ดีเลยครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาดคลิปของเราอย่างแน่นอนครับ